กล้าร้องแล้วก็คือไปเรียนมาก็กล้าร้อง เป็นพร้อมที่พร้อมนะฮะและอยากทำให้ได้ฮะ
เออ
อยากทำให้เป็นแล้วก็อยากทำให้คนอื่นเห็นว่าเออเราทำได้แล้วนะ สวัสดีครับพร้อมทีปกรณ์นะครับ
อ่ะเรื่องนี้เป็นไงบ้างลูก
เอาอะไรดีฮะอ๋อรับบทเป็นเฟิร์สนะครับอยู่ฝั่งอุดรพิทักษ์ครับ
บทเป็นใคร เป็นไงแก๊งเราแก๊งอุดรพิทักษ์
เป็นแก๊งเขาใช้คำว่า แก๊งที่เป็นนักเลงรักเพื่อนดีกว่าไม่ใส่หาเรื่องคนอื่นคอยปกป้องกันเองครับ คือเขาเรียกว่าใครเกิดมาอยู่แก๊งพวกผมเนี่ยถือว่าโชคดีฮะได้เพื่อนดี
เออยังไงเพราะมีเราเหรอ
เพราะมีเราแล้วก็มีพี่นานินะฮะมีพี่เอสคือแก๊งผมจะไม่มีความไปหาเรื่องคนอื่นจะคอยปกป้องกันเองคือใครมาหาเรื่องพวกเราคือพวกนั้นซวยแน่
เออ
feel แบบเพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบ ประมาณนั้น
ปกติ character เราแบบมันน้องของอะไรนะที่มังคุดเป็นน้อง
ครับผม character ชีวิตจริงมันอาจจะ ไม่ค่อยแม่นกับอันนั้นนิดนึง
เออ
เราก็ต้องไปเรียนมาเพิ่มแล้วก็ได้พี่ๆในกองเนี่ยครับได้คำแนะนำมาเยอะมากว่าแบบต้องทำตัวยังไงหรือว่าพูดยังไงให้มันดูเป็นนักเลงมากขึ้นหรือว่าคิดยังไงครับ
ต้องโหดนะ
ใช่แล้วแล้วก็ เอาจริงๆผมเป็นคนตัวเล็กไง ก็ตอนแรกก็จะสู้คนอื่นเขาไม่ไหวต้องไปเล่นฟิตเนสเพิ่มเพื่อแบบไปตอนนั้นก็ไปบึกขึ้นเพราะว่าแบบเข้ากล้องไปดูตัวเองโอ้ว้าว เหมือนเอาเด็กมาต่อยเลย <laughs> ก็ไปเล่นฟิตเนสเพิ่มแล้วก็เรียนการแสดงเพิ่มครับ
เออเป็นไงช่วยไหมพอแบบเรา
ช่วยครับแล้วก็มันรู้สึกว่าทำอะไรมันมั่นใจมากขึ้นมันแข็งแรงแล้วก็พูดหรือท่าทางอะไรมันก็ ชัดเจนมากขึ้นครับ
ไม่เป็นน้องพร้อมแล้วนะเรื่อง
เรื่องนี้ไม่เป็นน้องพร้อมนะครับรอดูได้เลยว่ามันจะ โหดร้ายแค่ไหน
แต่เมื่อกี้ยังก็โดนแซวเรื่องจังหวะอยู่
ใช่ครับผมจะมีความแบบ ก็พร้อมนั่นแหละฮะจะมีความแบบ
จังหวะ
โกโก้นิดนึงก็คือไม่ทันบางทีไม่ทันเขา
ครับ
ครับผม
เมื่อกี้สะดุดทอดมันอันนั้นคือตำนานเลย
ครับมันมีพลาดกันมากฮะใช่ฮะเป็นเกาะ มันเป็นซีนที่รวมคนเยอะด้วยแหละประเด็นหลักคือผู้ใหญ่แบบพี่ๆเนี่ยแบบพี่มารยามีพี่คนนู้นคนนี้มาเข้าซีนด้วยเขาก็เห็นเขาก็คงเป็นภาพจำที่ผมลืดท่อนมันให้เขาดูครับ
ในเรื่องมันมีจังหวะแบบนี้เยอะไหมพอ
โอ้ยถ้าพูดตรงๆมันก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะด้วยความแบบ มันต้องวิ่งเร็วบ้างหรือแบบจังหวะที่มันต้องโหดแล้วผมโหดบางทีโหดไม่ทันคนอื่นเขาบางทีวิ่งเข้ามาจะใส่กันผมเผลอแบบกลัวเองแบบ
เออ
หน้าออกกลัวเองอย่างนี้มันก็ไม่ได้ใช่ครับมันก็มีพลาดกันบ้าง
เออแบบเนี้ยมันทำให้เราระแวงไหมเวลาเข้าฉากเวลาต้องเข้าฉากบูอะ
ใช่ครับ เอาจริงผมเป็นคนที่อยากเล่นซีรีส์แบบแนวนี้อยู่แล้วอยากบู๊อยากแต่แค่แบบบางทีเหมือน ร่างกายตัวเองมันไม่พอหรือความโหดของตัวเองมันไม่พอฮะ
เออ
แต่ก็สนุกดีครับที่ได้เล่นชอบมาก
ทำไมถึงอยากเล่นแนวนี้อะ
ผมชอบดูแบบหนังแอคชั่นหนังบู๊อยู่แล้วใช่
ก็เลยอยากลองเล่น
ใช่ครับ
พอมาเจอกับตัวเองแล้ว
สนุกดีครับสนุกดีที่แบบ เราได้เหมือนแบบเป็นคนเท่ๆแบบได้ต่อยคนอื่นเขาแบบจนล้มอย่างเงี้ยมันดูเฟี้ยวดี
เออ
คือเราไม่สามารถทำในชีวิตจริงได้มันไม่ดีแต่แบบพอเข้าไปในการแสดงมันเอ้ยมันดูเท่มันอยู่ในกล้องมีภาพช่วยก็เรารู้สึกว่าตัวเองเท่
เออเอามีคำเตือนที่อยากบอกแฟนๆไว้ก่อนไหมก่อนที่จะได้เจอเราในบทนี้ไหมให้เขาเตรียมตัวเตรียมใจรับไหม
ผมว่าต้องเตรียมใจในเรื่องแบบ ความโหดแล้วก็ความดิบของเฟิร์สนิดนึงมันจะมีความแบบโผงผางไม่พูดแบบไม่คิดนะฮะในตัวละครเฟิร์สมันจะแบบพุ่งๆไปเลยแบบ
เออ เออ
ใครด่าเพื่อนเราด่าสวนเลย
เออ
ใช่ก็จะมีความแบบโหดร้ายทารุณ คำหยาบอาจจะมีบ้างเยอะนิดหน่อย
เตรียมรับมือ
เตรียมรับมือได้เลยฮะความโหดของใช่ครับ
เออนิวพร้อมนิวพร้อม พี่ถามเรื่องนิดนึงอันนี้หลายคนจะชอบแซว
ครับ
ชื่อพร้อมที่ไม่พร้อม
ต้องใช้คำนี้ตอนนี้พร้อมชื่อพร้อมที่พร้อมแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนผมยังแบบ เขาว่าไม่ชอบไม่กล้าร้องเพลง มันจะโดนเรื่องนี้เยอะมากคือไม่กล้าร้องเพลงแต่เดี๋ยวนี้คือกล้าร้องแล้วก็คือไปเรียนมาก็กล้าร้องเป็นพร้อมที่พร้อมนะฮะ
เป็นพร้อมที่พร้อมแล้ว
ใช่แล้ว
เป็นยังไงบ้างแต่ก่อนที่แบบโดนแซวบ่อยๆอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนชิวๆรู้สึกว่าก็สนุกดีแบบเขาแซวก็ด้วยความเอ็นดูเราคงเห็นเราเป็นน้องเป็นน้องที่น่ารักแซวได้ก็ทุกคนก็แซวผมก็ยินดีฮะสนุกดี
แต่เรื่องดนตรีอะไรเนี่ยมันคือเรื่องปราบเซียนแล้วปะ
ก็เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่เคยเรียนดนตรีเลยแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในเรื่องด้านดนตรีเลย แล้วก็พอไปเรียนรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นแล้วก็อยากจะฝึกพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆก็สนุกกับดนตรีมากขึ้นแล้วฮะ
อืมตอนนี้เป็นไงบ้างพอไปเรียน
ก็รู้สึกมั่นใจในการร้องเพลงมากขึ้นกล้าแบบที่จะแบบไปร้องกับคนอื่นได้แล้วก็ ถ้าเกิดให้แบบจำเป็นต้องร้องหรือเราต้องทำงานแล้วร้องเพลงก็ว่าทำได้แล้วเมื่อก่อนผมจะมีความคิดที่ว่าเราทำไม่ได้นะก็เลยแบบมันจะไป
ก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
ใช่ใช่แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วว่าทำได้แน่นอนครับ
เออ
งานร้องเพลงจ้างได้นะครับผมจะไปฝึกและพัฒนาตัวเองฮะ
เออไม่มี
อะไรนะครับ อีกใช่ครับอีกด้านหนึ่งก็คือด้านเต้นตอนนี้กำลังไปเรียนปรับเบสิกพื้นฐานเรื่องร่างกายอยู่
หรอ
ขอพัฒนาอีกสัก 3-4 เดือนนะครับ
เออ <laughs> เพราะเรามีความตั้งใจเหมือนกันนะแบบเหมือนแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ชอบเวลาทำอะไรอยากทำให้ได้ฮะ
เออ
อยากทำให้เป็นแล้วก็อยากทำให้คนอื่นเห็นว่าเราทำได้แล้วนะประมาณนี้ครับ
แล้วมันเริ่มจากไหนอย่างที่เราบอกว่าเมื่อก่อนนะถ้ารู้ว่าตัวเองทำไม่ได้คือไม่ยอมทำแต่ตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าทำไม่ได้เราต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยไอ้ความฮึกเหิมมันมาจากไหน
ผมรู้สึกว่า ก็ด้วยเพื่อนๆรอบตัวเราด้วยแบบสังคมที่เราอยู่ทุกคนมีความแบบมุ่งมั่นแล้วก็หล่อหลอมให้เรามีความตั้งใจแล้วก็ ด้วยความที่แบบเราอาจจะโตมากขึ้นด้วยว่าแบบเราก็อยากพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นอย่างนี้มากกว่าผมว่าเนาะมันก็เป็นช่วงอายุของคนดีกว่าอย่างเด็กๆเราก็มีกำแพงปิดกั้นไม่ยอมทำนู่นทำนี่พอโตเราก็กล้าทำมากขึ้น
เออ
ครับผม
พอได้เห็น
โอ้ยผมว่าเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะ ตอนแรกๆเราเข้ามาเราแค่รู้สึกว่าอยากเข้ามาหาประสบการณ์แต่ตอนนี้เราแค่ อยากทำให้มันประสบความสำเร็จในที่เราต้องการแล้วก็ทำได้ดีออกมาได้ดีเมื่อก่อนเราแค่คิดว่าแบบมาทำงานวงการเราคงได้ประสบการณ์ได้ connection ได้ความรู้ดีๆกลับไปแต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเปลี่ยนเป้าหมายแล้วอยากทำให้มันได้ดีเมื่อก่อนเราจะแค่ผ่านๆตอนนี้เราอยากให้มันไปอยู่จุดนี้แล้วมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าเขาใกล้ไหม
รู้สึกว่าพัฒนาตัวเองเพื่อจะไปอยู่ในจุดนั้นได้ฮะ
นะ
คงไม่นานว่าจะพัฒนาไปในทางที่ดีมากขึ้นครับ
เอองี้มันมีจุดไหมว่าต้องเท่าไหร่เราถึงต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ
เอาจริงผมเป็นคนที่แบบไม่ได้กดดันตัวเองแล้วก็ที่บ้านผมเขาเป็นคนค่อนข้างชิลๆก็เรามีความสุขที่ตรงไหนเราก็ทำแล้วรู้สึกพอใจแล้วมีความสุขตรงไหนก็พอตรงนั้นก็ได้แล้วแต่เรา
ที่บ้านดูผลงานไหมที่บ้านติดตามบ้างไหม
โอ้ยเอาจริงๆติดตาม
หรอ
ป้ากับแม่จากคนที่ไม่ดูซีรีส์ไม่อะไรเลย
หรอหรอ
ไม่ติดตามดาราก็ด้วยความเป็นลูกเขาเนาะเขาก็จะมีความแบบ รู้เยอะกว่าผมแล้วตอนนี้แบบนักแสดงในค่ายมีกี่คนแบบป้ากับแม่นี่คือติดตามมากก็ต้องขอบคุณเขาสนับสนุนเต็มที่ครับ
เขามีคาดหวังไหมว่าวันหนึ่งพร้อมต้องไปกลับไปทำธุรกิจกับเขานะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับเขาก็บอกผมว่าแล้วแต่ผมว่าอยากตัดสินใจยังไงก็ทำตรงนี้ไปแล้วมีความสุขก็ทำไปเรื่อยๆเขาไม่ได้กดดันเลยครับว่าอยากจะกลับไปทำเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา
อืม
เขาสนับสนุนเต็มที่ฮะ คือแบบ
แล้วแบบอย่างตัวพร้อมเองล่ะตอนนี้มันมีความคาดหวังกับตัวเองไหม
เอาจริงๆก็เมื่อก่อนไม่มีนะรู้สึกว่าแค่มาทำงานก็รู้สึกว่าดีใจแล้วที่ตัวเองทำงานได้แต่ก็ตอนนี้ก็มีว่าเอยอยากประสบความสำเร็จนะเราอยากแบบ ด้วยอย่างผมชอบรถเราก็จะมี passion แบบอยากทำงานได้รถคันนี้ได้รถคันนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ passion ผมก็มาด้วยรถ
อุ๊ยเพิ่งได้รถคันใหม่
ใช่แล้วครับเพิ่งถอยรถมา
เออ
ตอนนี้ก็งานอะไรรับหมดนะครับเพราะว่าค่าน้ำมันแพงมากฮะใช่ก้อนแรกของตัวเองหมดไปปั๊บมันเขวเลยฮะ
มันรู้สึกตัวเบาอย่างงี้ป่ะ
ตัวเบามากแล้วก็อยากทำงานมากฮะ หลังจากวันที่ผมซื้อรถอะปกติผมตื่นสายนะทุกวันนี้ผมตื่น7 โมง 8 โมงเกือบทุกวัน
เออ
ไม่รู้ทำไมอยากทำงานฮะ
ต่อให้ไม่มีงานก็ตื่น
ไม่มีงานก็ตื่นมา7 โมง 8 โมงคือน่าจะอยากทำงานจริงๆแล้วร่างกายคงบอกตัวเองทำงานนะพร้อม ครับผม
แล้วตอนที่ตัดสินใจว่าเราจะมีอันเนี้ยเป็นคันแรกของเราตอนนั้นแบบเป็นไงบ้าง
ด้วยความผมอยากได้รถมานานพอเราเก็บเงินได้เท่าที่ คันที่เราชอบเราก็เอาเลยตอนนั้นคือแบบ ยังไม่ได้ไปลองขับลองนั่งอะไรเลยคือใช่แหละเขาคงใช่ของเราก็เอาเลย
เขาคือของเราแล้วแหละ
ใช่ก็ดีใจมากครับแล้วก็ เป๋ๆนิดนึงเพราะมันพวบไปเยอะ
น้ำพักน้ำแรง
ใช่ฮะใช่ถือว่าเป็นความสุขของเรา
ทุกครั้งที่ขึ้นรถความรู้สึกมันเป็นยังไง
เอาจริงผมขับรถเสร็จผมจะนั่งอยู่ในรถสัก5 นาทีขอนั่งมองนั่งอยู่กับรถลงจากรถก็ต้องนั่งดูรถมันเป็นความสุขของผู้ชายชอบรถฮะ
เออโหเห็นวันนั้นคุณเจมีไนน์เขาไปขึ้นรถคุณ
ใช่ไปรับมาฮะพาไปเที่ยว
เออ
โอ๊ยเขาชอบมากผมบอกให้เขามาซื้อขับเป็นคู่กันเขาไม่ยอม
ยังไงมันต้องมี
เขาบอกเขาไปเก็บตังค์ไปซื้อบ้านแล้ว <laughs> คนนั้นใช่เขาไปหมดกับบ้านก่อน
อ๋อเออเขาหมดกลับบ้านไปแล้ว อืม
เดี๋ยวรอเพื่อนหมดกับบ้านเสร็จชวนเพื่อนมาซื้อรถต่อ
เออ อ่ะตอนนี้คือ
ครับผม
passion การทำงานคือล้นสุดๆตอนนี้
ใช่ครับล้นมากล้นแบบตื่นทุกวันนะ <laughs> ตื่นเช้าเอง
เออพ่อแม่แปลกใจไหมทำไมลูกเราตื่นเช้านะ
เขาก็ถามนะว่าทำไมทีอย่างนี้
เออ
ไม่รู้จะทำอะไรฮะด้วยความแบบอยากตื่นลงมาดูรถมาล้างรถอะไรของเรามันใช้ชีวิตเหมือนปลาแล้วตื่นเรามาดูรถลงมาล้างบ้านเองครับ
ถ้างั้นงานเข้าได้นะ
งานเขาได้เต็มที่เลยนะครับไม่เกี่ยงจะไปไหนทำอะไรได้หมดเลยครับร้อนหนาวได้ทุกแบบ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ